ตอนนี้เราดูช่างประกอบนมหนูไปก่อนนะครับ เพิ่งประกอบเสื้อสูบเสร็จนะครับไซส์56 มิลนะครับ ตอนนี้กำลังไล่นมหนูนะครับ ช่างแลนกำลังหา นมหนูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านทอมเตอร์ สาขาปราสาทนะครับ มาดูช่างแลนประกอบ เสื้อสูบครับ อันนี้คาบูใหม่ใช่ไหม ของอะไร
เอ็นโอเค
เอ็นโปรแท้นะครับ ฝากด้วยนะครับสั่งได้นะครับเสื้อสูบ ฝาสูบ คาบู ขวานปลึง ได้หมดครับ อยู่ที่ร้านทอมเตอร์สาขาปราสาทนะครับ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้คุณพ่อพี่เลยครับ รอแล้วรออีก
เดี๋ยวเราจะมารีวิว เวฟ125นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังหาอะไรอยู่ครับเดินไปเดินมาอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนท้ายนะครับ ได้ช่างหาของก่อน ช่างกำลังประกอบ ช่วง แป้นคอรีดนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ตากล้องบ้านนอกและแฟนเพจ ถ่ายเล่นๆนะครับฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอ ดูช่าง run-in รถนะครับ ให้ช่างประกอบเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างประกอบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องนะครับ และลองสตาร์ทดูดิ ลูก56ไม่ชักนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านทอมเตอร์สาขาปราสาทนะครับ และช่อง YouTube ตากล้องมันนอก และแฟนเพจถ่ายเล่นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ